บทที่เจ็ดสิบสามถูกรางวัลที่หนึ่ง วันที่สิบห้าสิงหาคมที่จะถึงนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านพระครู พระมหาบุญเล่าให้พระบัวเหียวฟังว่า ในวันนั้น บรรดาศิษยานุศิษย์ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธา และเคารพนับถือในท่านพระครูแสดงมุทิตาจิต ด้วยการบำเพ็ญบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร ตลอดจนแม่ชีและผู้มาปฏิบัติกรรมฐานณวัดป่ามะม่วง พระบัวเหียวกำลังกังวลว่าท่านจะถวายสิ่งใดแด่พระอุปัชฌาย์ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิด จึงขอคำแนะนำจากพระมหาบุญ ซึ่งผู้บังเอิญมาแวะเยี่ยม ผมเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องของขวัญวันเกิดพระ แล้วเรื่องอย่างนี้ ก็ไม่มีระบุไว้ในคัมภีร์เสียด้วย เลยไม่รู้ว่าจะให้คำแนะนำ แก่คุณว่าอย่างไร ผู้อาวุโสกว่าพูดออกตัว แล้วทุกๆปีที่ผ่านมา หลวงพี่ถวายอะไรเป็นของขวัญวันเกิดท่านครับ ภิกษุวัยยี่สิบหกถาม ผมไม่ได้ถวายเป็นการส่วนตัว หากถวายในนามของพระทั้งวัด พระมหาบุญตอบไม่ตรงประเด็นนัก คือผมอยากทราบว่าหลวงพี่ถวายอะไร มากกว่าที่จะอยากทราบว่าหลวงพี่ถวายในนามของใครนะครับ ผู้อ่อนวัยกว่าท้วงอย่างสุภาพ แล้วคุณคิดว่าพวกผมถวายอะไรท่านล่ะ อย่าให้ผมคิดเลยครับเพราะผมมักจะคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา คนบวชได้เก้าเดือนว่า ก็หัดคิดให้เหมือนสิคุณ หัดคิดบ่อยๆอีกหน่อยก็เก่งไปเอง คงไม่หัดหรอกครับ เพราะใจจริงแล้ว ผมก็ไม่อยากจะเหมือนชาวบ้านเขา ก็เป็นพระนี่ครับจะให้เหมือนชาวบ้านได้ยังไง ภิกษุเชื้อสายยวนว่า งั้นมาถามผมทำไมพระมหาบุญชักฉิว ผมอยากรู้นะสิครับ เพราะหากผมรู้ว่าคนอื่นๆเขาถวายอะไร ผมก็จะได้ไม่ถวายซ้ำกับเขา อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยคุณอย่าไปคิดว่าไปซ้ำกับคนอื่นหรือไม่ สิ่งที่คุณควรจะคิดก็คือคุณจะต้องรู้ก่อนว่าหลวงพ่อท่านเป็นใคร แล้วคุณจะได้ถวายสิ่งที่คู่ควรกับท่าน และหลวงพ่อท่านเป็นใครล่ะครับ พระโบเหียวถามซื่อๆหากพระมหาบุญลงความเห็นว่าท่านเซ่อ อะไรกัน คุณอยู่ที่นี่มาตั้งเกือบปีแล้วยังไม่รู้หรือว่าหลวงพ่อท่านเป็นใคร และหลวงพ่อรู้หรือเปล่าครับ แทนคำตอบ พระบัวเหียวกลับย้อนถาม ทำไมผมจะไม่รู้ กรุณาบอกผมเอาบุญเถอะครับ ตกลง ผมจะบอกให้เอาบุญฟังให้ดีนะ ครับผมกำลังตั้งใจฟัง ตั้งใจอย่างเดียวไม่พอหรอกนะคุณถ้าจะให้ดีต้องกำหนดฟังหนอด้วย พระบัวเหียวจึงกำหนดฟังหนอตามคำแนะนำของพระมหาบุญ ผู้ซึ่งเฉลยว่า หลวงพ่อท่านเป็นพระสงฆ์เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าอะไรเล่าที่คู่ควรกับพระสงฆ์ คนฟังถูกถามอีก พระสงฆ์เหรอครับ เอพระสงฆ์คู่ควรกับอะไรนอ ภิกษุหนุ่มมีท่าทางครุ่นคิด คิดอยู่ค่อนข้างนานจึงตอบ รู้แล้วนึกออกแล้วพระสงฆ์ต้องคู่ควรกับสีกา ใช่ไหมครับหลวงพี่ แต่เอถ้าผมถวายสีกาหลวงพ่อก็ต้องอาบัตินะสิครับ และอีกอย่างหนึ่งน้ำหน้าอย่างผมจะไปหาสีกาที่ไหนมาถวายท่าน พระบัวเหียวยั่ว เลอะเทอะใหญ่แล้วนะคุณบัวเหียว ธาตุไม่ปกติหรือยังไง หรือว่านอนไม่เต็มอิ่ม ผู้อาวุโสกว่าทักท้วงเพราะทนฟังไม่ไหว ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ เอาละเอาละ ผมจะเฉลยให้คุณฟังเดี๋ยวนี้ จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวฟังนะ หลวงพี่ อย่าเรียนแบบหลวงพ่อสิครับ เรียนแบบยังไง ก็หลวงพี่พูดว่าเอาละเอาละนะครับ คำคำเนี้ยหลวงพ่อท่านผูกขาด พระบัวเหียวพาออกนอกเรื่องจนได้ นี่คุณบัวเหียวผมชักจะหมดความอดทนแล้วนะ หมดก็สร้างขึ้นใหม่ได้นี่ครับ เอ๊ะ นี่หลวงพี่โกรธผมหรือ อย่านะครับเขาพูดกันว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ฉะนั้นจึงไม่ควรโกรธกำหนดสิครับหลวงพี่โกรธหนอโกรธหนอ พระมหาบุญเกิดความรู้สึกว่าไม่สามารถทนพูดคุยกับพระบัวเหียวต่อไปได้ จึงลุกขึ้นเตรียมตัวจะกลับกุฏิตน อ้าวหลวงพี่จะไปแล้วเหรอครับ ยังพูดกันไม่ทันรู้เรื่องเลย เพราะอย่างนั้นน่ะสิผมถึงจะกลับ ผมจะจำใส่ใจไว้ว่าหากพูดกับใคร ก็ต้องดูคนที่พอจะพูดกันรู้เรื่อง จะได้ไม่เสียเวลา และอารมณ์ ท่านประชด งั้นผมเลิกยั่วหลวงพี่แล้วจะได้พูดกันรู้เรื่อง ให้ผมแก้ตัวอีกครั้งนะครับ คนชอบยั่ว ยอมจำนน ก็ได้ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เพราะผมเสียเวลามามากแล้ว ครับ ผมให้สัญญา หลวงพี่ตอบผมหน่อยสิครับ ว่าอะไรที่ควรคู่กับพระสงฆ์ ก็ดอกไม้ยังไงล่ะ คุณไม่เห็นหรอกหรือ เวลาที่เราบูชาพระรัตนตรัย เราจะใช้ธูปเทียน และดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ถึงแม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องสมมุติ หากก็เป็นการสมมุติที่มีเหตุผล จากการอ่านคัมภีร์ทำให้ผมทราบว่า ในครั้งพุทธกาลเขานิยมใช้ดอกไม้ และของหอมเป็นเครื่องสักการะ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่างเช่นพระจุนทะเถระ ผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตร เมื่อท่านจะเข้าเฝ้าพระตถาคต ก็จะสั่งช่างให้นำดอกไม้สดมาประดิษฐ์ตกแต่งอย่างสวยงาม คลุมด้วยตาข่ายที่บรรจงร้อยด้วยดอกมะลิ จากนั้นก็นำไปถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ขอประทานโทษนะครับหลวงพี่ คือผมอยากทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ หมายถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ ถูกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงมีหลายพระนาม เช่นพระสมณโคดม พระบรมโลกเชษฐ์ พระชินสี พระผู้พิชิตมาร พระสัพพัญญู พระตถาคต ผมจำได้ไม่หมดหรอกครับ ถ้าคุณอยากรู้ วันหลังผมจะหาหนังสือมาให้ ขอบคุณครับ นิมนต์เล่าเรื่องพระจุนทเถระต่อเถอะครับ ตกลงเล่าต่อก็ได้ คืออยู่มาวันหนึ่ง ท่านได้นำดอกไม้ของหอมซึ่งตกแต่งแล้วอย่างประณีตสวยงาม มาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงตรัสบุพกรรม ซึ่งหมายถึงการกระทำแต่ครั้งอดีตของพระจุนทเถระ ในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ว่า พระจุนทเถระมิใช่จะถวายดอกไม้ของหอมแด่พระพุทธเจ้า เฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้น ในอดีตชาติ ท่านก็ได้เคยถวายดอกไม้ของหอมแด่พระพุทธเจ้า พระองค์อื่นๆมาแล้ว อานิสงส์แห่งการกระทำนั้น ทำให้ท่านได้สวรรค์สมบัติเจ็ดสิบสี่ชาติ เป็นพระราชาสามร้อยชาติ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบห้าชาติ จากนั้นจึงมาเป็นพระจุนทเถระ แต่อานิสงส์ที่ถวายดอกไม้แด่พระพุทธเจ้าในชาติที่เป็นพระจุนทเถระ คงจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว คงไม่ต้องการสวรรค์สมบัติอีก แม้คุยกันมาตั้งนาน คุณเพิ่งจะมาแสดงความฉลาดปราดเปรื่องตอนนี้นี่เอง ผมนึกว่าคุณไม่มีสิ่งนี้อยู่ในตัวซะอีก พระบัวเหียวไม่ทราบชัดว่าถูกชมหรือถูกตำหนิกันแน่จึงถาม ที่ผมพูดมานี้ถูกหรือเปล่าครับ ถูกสิ ผมถึงว่าคุณฉลาดไงล่ะ จริงอย่างที่คุณว่า เมื่อพระจุนทเถระท่านได้โลกุตระสมบัติเสียแล้ว โลกิยสมบัติก็หมดความหมายเปรียบเหมือนซากสัตว์เน่าเหม็นย่อมเป็นอาหารอันโอชะของนกแร้ง หากเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนสำหรับพญาหงส์ พระมหาบุญเปรียบเทียบไม่ตรงประเด็นนัก หากพระบัวเหียวผู้ซึ่งแน่ใจแล้วว่าท่านชม จึงชมตอบว่า โอ้โหหลวงพี่ ก็คารมคมคายไม่เบาเหมือนกัน ตกลงคุณตัดสินใจได้หรือยังละว่า จะถวายอะไรเป็นของขวัญวันเกิดหลวงพ่อท่าน คนถูกชมรู้สึกเขินจึงวกกลับมาพูดเรื่องเดิม ได้แล้วครับ ผมก็ต้องถวายดอกไม้สิครับ แต่จะเป็นดอกอะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อน รับรองว่าไม่ใช่ดอกมะลิแน่ เพราะผมไม่ชอบทำอะไรเหมือนคนอื่น ดีแล้วล่ะคุณ แต่ก็หวังว่าคุณคงไม่อุตริเอาดอกอุตภิษถวายท่านนะ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะคุณมักจะทำอะไรแผลงๆอยู่เรื่อยๆรับรองครับ โถใครจะไปทำนอกเสียจากว่าสติฟั่นเฟือน ถ้าอย่างนั้นผมขออนุโมทนาล่วงหน้า หลวงพ่อท่านเคร่งนะ ไม่เคยติดในลาภสักการะอันจะทำให้เสียความเป็นผู้ทรงศีล เวลาที่ท่านได้รับนิมนต์ไปงานวันเกิดพระด้วยกัน ท่านก็มักจะนำแจกันดอกไม้สดไปถวาย ในทัศนะของผมก็เห็นว่าดอกไม้สดทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นและก็ยังเป็นอุปกรณ์สอนไตรลักษณ์ได้อีกด้วย ผมไม่เข้าใจครับ หลวงพี่กรุณาขยายความหน่อยเถอะครับ ก็แสดงให้เห็นความไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้แล้วก็ปราศจากตัวตนที่แท้ อย่างที่พูดกันติดปากว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นยังไง อ๋องั้นผมก็พอจะเข้าใจละครับ คือดอกไม้เมื่อมันยังสดก็จะดูสวยงาม ครั้นเหี่ยวเฉาโรยราก็หาความสวยงามไม่ได้ เหมือนบุรุษและสตรี เมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็ดูสดชื่นเปล่งปลั่ง ครั้นพอแก่เฒ่าก็เฉาเหี่ยวดุจเดียวกับดอกไม้ แสดงให้เห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร เพราะฉะนั้น บุคคลจึงไม่ควรยึดติดถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็คงใช่เอาเถอะ คุยกันนานแล้วผมเห็นจะต้องกลับไปปฏิบัติที่กุฏิของผมละ พระมหาบุญกลับไปแล้ว พระบัวเหียวจึงเริ่มปฏิบัติบ้าง วันอาทิตย์แรมสิบค่ำเดือนแปดเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกา ขณะที่นายสมชายกำลังไขกุญแจประตูด้านหลังของกุฏิ ก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขา สมชายใช่ไหมหลวงพ่ออยู่หรือเปล่า เมื่อชายหนุ่มเหลียวหลังไปดูก็พบว่าเป็นข้าบดีมากับภรรยา และบุตรชายทั้งสาม แต่ละคนสวมชุดขาวราวกับจะมาเข้ากรรมฐาน เขายกมือไหว้สองสามีภรรยา ขณะที่เด็กหนุ่มสามคนยกมือไหว้เขา ทำไมมาเสียดึกเชียวครับ ชายหนุ่มถาม มาแต่วันก็เกรงจะไม่พบหลวงพ่อ ได้ข่าวว่าท่านรับนิมนต์ไปข้างนอก แทบจะทุกวันจริงหรือเปล่า ครับบางทีคนก็นิมนต์ไป ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เขาหมายถึงนายแพทย์สมเจตนา ที่หลอกนิมนต์ท่านไปเปิดป้ายสำนักโสเพณี ต่อไปนี้ท่านบอกถ้าใครมานิมนต์ ท่านต้องสอบถามก่อนว่างานอะไร และท่านก็จะได้พิจารณาว่าสมควรไปหรือไม่ เพราะงานท่านมากขึ้นทุกวัน แค่รับแขกที่กุฏิก็แทบไม่หวัดไม่ไหว นี่แหละ เหตุผลที่ผมไม่มาตอนกลางวัน ก็เพราะไม่อยากรอคิวด้วย เลยเสี่ยงมาตอนกลางคืน คิดว่ายังไงยังไงก็ต้องพบท่าน ฤดูนี้ก็เป็นฤดูเข้าพรรษา โอกาสที่ท่านจะไปค้างแรมที่อื่นก็ไม่มี นอกเสียจากว่าจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เชิญข้างในดีกว่าครับ เขาเชิญข้าบดีและครอบครัว เพราะยืนคุยอยู่ข้างนอกมานาน เข้ามาแล้วชายหนุ่มจึงจัดการเปิดไฟในกุฏิ นำเครื่องดื่มร้อนมาบริการแขก เสร็จแล้วจึงขึ้นไปกราบเรียนท่านพระครู ลงไปบอกเขา ว่าอีกชั่วโมงหนึ่งฉันจะลงไป ท่านเจ้าของกุฏิบอกเขาโดยไม่ละสายตาจากงานที่ทำ ประเดี๋ยวเขาจะไม่กลับดึกเกินไปหรอครับ ชายหนุ่มแสดงความห่วงใย ดึกแน่ละเธอ เพราะฉันต้องการให้เขากลับหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะถ้าไปก่อนเที่ยงคืนจะตายทั้งหมดครอบครัวเอาละ เธอลงไปบอกเขาก็แล้วกันว่าฉันสั่งให้ปฏิบัติกรรมฐานหนึ่งชั่วโมง และหลวงพ่อจะให้ผมบอกเขาหรือเปล่าครับ หากกลับไปก่อนเที่ยงคืนจะต้องตายทั้งครอบครัว หากเขาถามก็บอกไปตามนี้ ครับ เมื่อชายหนุ่มลงมาแจ้งให้คนทั้งห้าทราบ พวกเขาก็ไม่ได้ซักถามอะไร ต่างพากันปฏิบัติกรรมฐานตามที่ท่านสั่ง นายสมชายรู้สึกแปลกใจด้วยคิดว่าอย่างไรเสีย ก็จะต้องถูกซัก ชายหนุ่มไม่รู้ดอกว่า ผู้เข้าถึงธรรม ย่อมเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านพระครูก็ลงมารับแขกรอบดึก อันเป็นรอบที่ไม่มีในตาราง โชคยังดีที่คนจัดตารางหลับปุ๋ยไปนานแล้ว มิฉะนั้นก็คงมีเรื่องมีราวให้ท่านเจ้าของกุฏิต้องรับรู้อีก กราบท่านพระครูแล้ว หนุ่มต้อมจึงเอ่ยขึ้นว่า หลวงตาสบายดีเหรอครับ ผมรู้สึกห่วงหลวงตาดูสู้ไป คงจะงานหนักมากใช่ไหมครับ แต่หลวงตาชินกับมันแล้วล่ะหนู ชีวิตนี้หาความสุขสบายไม่ได้เลย หลวงตาเกิดมาใช้กรรมน่ะ ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ภิกษุวัยห้าสิบเศษตอบ และอีกนานไหมครับถึงจะหมด หนุ่มต่อถามบ้าง ยังตอบไม่ได้หรอกหนู หลวงตาก็อยากจะใช้ให้มันหมดหมดไป แต่กรรมของหลวงตามีมากเหลือเกินทยอยกันมาชดใช้อยู่เรื่อยๆ เมื่อปลายเดือนกุมภาก็ใช้หนี้ไปที่ไปหักขานก หลวงตาเลยมีอันต้องตกบันไดขาหัก ไปไหนมาไหนไม่ได้อยู่เดือนเต็มๆ ช่วงนั้นก็มีอาจารย์จากเชียงใหม่ มาใช้กรรมที่นี่เหมือนกัน เพิ่งกลับไปก่อนเข้าพรรษาไม่กี่วัน ตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดกู่คำ ท่านหมายถึงอาจารย์ชิดผู้ซึ่งเปลี่ยนใจ ขอกลับไปบวชอยู่ที่วัดใกล้บ้าน หลังจากทราบว่า อีกสามปีภรรยาจะตายจาก สนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงถามจุดประสงค์ของการมา คหบดีตอบว่า ผมพาครอบครัวมาทำบุญครับ คราวก่อนผมถวายปัจจัยแต่หลวงพ่อไม่ยอมรับ เพราะเงินที่ได้มาไม่บริสุทธิ์ แต่คราวนี้ เรามีปัจจัยที่บริสุทธิ์มาถวายครับ ไปได้มาจากไหนหรือ ถามไปอย่างไม่ยินดียินร้าย ตามนิสัยของสมณะ ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ นายต่อเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดผม พอถูกเขาก็เสนอแนะว่าน่าจะถวายหลวงพ่อครึ่งหนึ่ง คนอื่นๆพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย ผมจึงนำมาถวายหลวงพ่อสองแสนห้าหมื่นบาทครับ บิดานายต่อกราบเรียนท่าน ท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง นึกย้อนไปถึงเสียงที่ได้ยินในวันอธิษฐานจิต ด้วยนายสมชาย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาสิบห้าวันพอดีอาตมาอนุโมทนาในกุศลจิตที่โยมและครอบครัวได้ร่วมใจกันมาบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ ว่าแต่ว่าเงินจำนวนนี้ โยมระบุลงไปหรือเปล่าว่า จะให้อาตมานำไปใช้ทำอะไร ไม่ได้ระบุค่ะ และแต่หลวงพ่อจะนำไปใช้อะไรก็ได้ พวกเราขอถวายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวหลวงพ่อนะคะ นางกิมเองกราบเรียน ถ้าอย่างนั้นอาตมาขออนุญาตนำเงินจำนวนนี้ ไปใช้ในการอนุเคราะห์ คนที่เขามีบุญคุณกับอาตมาเขากำลังต้องการเงินจำนวนห้าหมื่น ส่วนที่เหลืออีกสองแสนอาตมาจะเก็บไว้เป็นกองทุนสร้างหอประชุม เพื่อให้ญาติโยมใช้เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐาน เคยมีเศรษฐีสี่คนมาพบกันที่นี่โดยบังเอิญ แล้วก็มีจุดประสงค์เดียวกันคือจะมาสร้างหอประชุมถวายวัดนี้ เสร็จแล้วเป็นยังไงก็ไม่ทราบเกิดเปลี่ยนใจไม่สร้างแล้ว ท่านหมายถึงเศรษฐีสี่คนที่ท่านตั้งสมญาว่าจตุรชัย แบบนี้ก็บาปสิครับหลวงตา รับปากกับพระแล้วกลับคำ หนุ่มติ๋งว่า ก็ไม่เชิงกลับคำหรอกหนู แต่มันมีเหตุปัจจัยอื่นมาทำให้เขาลืม อาจจะมัวยุ่งอยู่กับเรื่องธุรกิจการค้า ท่านพระครูพูดปกป้องคนทั้งสี่ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงสนทนาอยู่กับคหบดีและครอบครัวจนถึงเวลายี่สิบนาฬิกาจึงอนุญาตให้พวกเขากลับ วันนี้ดึกหน่อยนะเอาละ แล้วโยมก็จะรู้เอง ว่าเหตุใดอาตมาถึงหน่วงเหนี่ยวโยมไว้ ไม่ให้ไปก่อนเที่ยงคืน ข้าบดีและครอบครัวลุกออกไปแล้ว ท่านพระครูจึงมอบเงินให้นายสมชาย ห้าหมื่นบาทตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ชายหนุ่มกราบท่านสามครั้ง ด้วยความซาบซึ้ง อดไม่ได้ที่จะเปรียบเปรยว่า หลานสะใภ้หลวงพ่อถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อรองเท้ามาถวายแค่แปดสิบบาท นี่เขาเป็นคนอื่นกลับถวายตั้งครึ่ง เขาหมายถึงครึ่งของห้าแสน ท่านพระครูจำต้องปกป้องภรรยาหลานชายว่า มันไม่เหมือนกันหรอกสมชาย รายนั้นเขาจนแต่รายนี้เขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ท่านไม่ได้พูดต่อถึงที่มาของเงินเหล่านั้น คนชั่วที่กลับตัวเป็นคนดีก็สมควรได้รับการสรรเสริญ ทว่าคนดีที่กลับกลายเป็นคนชั่วนี่สิน่าตำหนินัก เมื่อข้าหบดีขับรถพาครอบครัวถึงทางแยกเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็พบรถตำรวจทางหลวงเปิดไฟฉุกเฉินอยู่กลางถนน รถหลายคันต้องจอดรอ นายต้อมอาสาลงไปสืบดู ได้ความว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถบรรทุก คนที่อยู่ในรถเป็นผู้ชายสี่คน ผู้หญิงคนหนึ่ง พากันเสียชีวิตทั้งหมด คนทั้งห้ามีความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ แล้วก็รู้เดี๋ยวนั้นว่า เหตุใดท่านพระครู จึงให้พวกเขาออกจากวัดหลังเที่ยงคืนไปแล้ว